แมวไปที่เกิดเหตุ มาซะดีๆ ทำอะไรไว้ตรงนี้ ทำอะไรไว้ตรงนี้ ทำอะไรเอาไว้ หื ทำอะไรเอาไว้ เนี่ยทำอะไรไว้ เนี่ยทำอะไรไว้ จะหนีไปไหน หื จะหนีไปไหน หื จะหนีไปไหน ไม่ต้องมาทำแกว่งหางไม่พอใจนะ ตัวเองผิดเองนะ นิสัยไม่ดี นี่คือหน้าตาของแมวดื้อ นิสัยไม่ดี หันมา หันมาเลย ไม่ต้องมาเหลือบ ดื้อ ที่สุด เอาแต่ใจ ไม่เปิดห้องให้ก็ฉี่ ทำเป็นไม่ฟังเดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดน หืม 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 ดูน้องดิ มันจะนอนแล้วน่ะ ดูแมวหนี ไปไหน เปิด